มันเกิดจากอะไรหนึ่งจากความบีบคั้นของชีวิต <laughs> คือต้องลงให้ได้สำคัญนะ เพราะบางทีเราตอบว่าเออดูไอเดียเมืองนอกสิครับ ดูคำถามจากทางบ้านสิครับ คุณก็จะมีไอคอนเทนต์ลง แต่คนทำไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมีความกังวลอยู่ว่า อันนี้ดีไหมอันนี้ซ้ำหรือเปล่า คนพูดเยอะหรือยังจริงๆอะมีคอนเทนต์แต่ว่าไม่กล้าลงเหตุผลเพราะว่ากลัวนู่นกลัวนี่แต่พี่ต้องลงเพราะว่าสถานการณ์บีบคั้นหนี้เยอะเงินต้องใช้ต้องสำเร็จวันนี้พรุ่งนี้ละไม่งั้นตายแน่ลำบากละมันก็ต้องบีบบังคับให้ลงก็ถามว่าคอนเทนต์จากไหนก็ดูเนี่ยนะครับดูเยอะพอแล้วถึงเวลาก็ทำคำถามคือว่าทำยังไงให้ลงคอนเทนต์ได้บ่อยใช่ไหมเราจะทำคอนเทนต์ดีที่สุดในเวลาที่กำหนดทำไม่ได้สิ คือสมมติว่าจะลงตอนเที่ยงยังไงไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ต้องเสร็จจะลงตอนเย็นอีกคลิปหนึ่งเพราะลงวันละสองใช่ไหมยังไงก็ต้องเสร็จมันไม่มีทางไม่เสร็จอ่ะเพราะว่าเรามีเวลาแค่นี้เราต้องลงแล้วการลงคอนเทนต์บ่อยนะมีข้อดีสุดๆข้อหนึ่งที่คนไม่รู้ก็คือ มันจะไม่เจ็บปวดกับเรื่องอื่นเลยโดนด่าโดนวิจารณ์สายตาคนรอบข้างความล้มเหลวไม่รู้เลยเลยเพราะว่ากูต้องไปทำคลิปใหม่ <laughs> ลงคลิปเสร็จต้องไปทำคลิปใหม่อีกแล้วอ่ะมันวนอยู่อย่างนี้วนอย่างนี้
อ๋อ
แต่มันเป็นลูปที่ดีมากโตเร็วมากเลยก้มหน้าก้มตาฝากไว้เลยถ้าใครอยากจะแบบอยู่ดีๆสำเร็จนะลองหายหัวไปสัก หนึ่งถึงสาม เดือนหายหัวไปทำคลิปอะไม่สนคำวิจารณ์ไม่สนความล้มเหลวไม่สนคอมเมนต์อะไรทั้งนั้นก็คือไม่สนโซเชียลมีเดียสามสิบวันนี้ฉันจะทำคลิปเดี๋ยวนี้คลิปสั้นทำง่ายนะได้ทำวันละสองคลิปเช้าเย็นไปทำไม่ต้องสนผลเลยทำทำทำหายไปหนึ่งเดือนแล้วก็ทำอย่างเงี้ยผลหนึ่งเดือนรับรองว่าสุดยอด
อ๋อ